วันนี้นะครับมี product ใหม่ฮะน้องเฟียสน้องเฟียสชอบจิ้มไหม
ชอบจิ้มแล้วก็ชอบถูกจิ้มด้วยโอ๊ย
เฮ้ยโอ้ยชอบถูกจิ้มพี่ไม่ชอบถูกจิ้มพี่ชอบเอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้ว อย่าลืมดูต่อให้จบด้วยนะ Subscribe Subscribe Subscribe
Cuktech นะครับแบรนด์นี้มีประมาณ เจ็ดแปด ปีแล้วนะ อยู่ในเครือ Nanjing Group Electronic Technology ยุคเริ่มต้นเขานะครับก็ผลิตอุปกรณ์ชาร์จให้กับ Xiaomi และก็ ZMI แล้วก็มีการพัฒนาการใช้เทคโนโลยี GaN นะครับ GaN หนึ่งแล้วก็มา GaN สอง ปีที่แล้วได้ก่อตั้งแบรนด์ของตัวเอง ที่ชื่อว่า Cuktech นะครับก็มีสินค้าหัวชาร์จขนาดเล็กและก็บางที่มาพร้อมกับเทคโนโลยี GaN สาม และตอนนี้ Cuktech ก็มีตัวแทนจำหน่ายในประเทศไทยแล้วนะครับก็ซื้อได้ทาง Shopee Lazada จบละ
Product ใหม่ล่าสุดเลยที่ผมบอกว่าบางกว่าไฟแช็กอะไรบางกว่าไฟแช็กนี่เลยคืออยู่ตรงนี้สี่อันแต่ตอนนี้พี่ไม่มีเวลาโชว์น้องพี่ต้องไปทำงานละเดี๋ยวขอไปก่อนนะจ๊ะแป๊บหนึ่งไปละปุ๊บนี่นะครับก็อยู่ในรถนะถือไปพยายามจะรีวิวในรถนะครับปุ๊บถึงออฟฟิศปุ๊บเดินให้ดูโอ้โหไปประชุมนะครับผมก็อยู่ออฟฟิศที่บ้านนะครับของคุณพ่อนะฮะนี่เราอยู่ชั้นยี่สิบนะฮะมาประชุมก็เอามาด้วยนะครับอันนี้
อ้าว
ปุ๊บกลับมาแล้วนะฮะนี่คือพกพาไปหนึ่งวันเต็มๆนี่นะครับตกลงแบรนด์ที่อ่านว่าไงรู้ไหมจ๊ะ
ใช่ไหม
C U K T E C H อ่านว่า
Cuktech ค่ะ
Cuktech นะครับตัวนี้เป็นแบรนด์ในเครือ
อ่าฮะ
Xiaomi นะที่พี่ชอบที่บอกว่าเหมือนอยู่ไฟแช็กแต่เมื่อกี้ต้องวนไปออฟฟิศมาให้ดูนะฮะว่า
ความบางใช่ไหมคะโอ
ความบางนี่นี่คือไฟแช็กนะฮะบางมิดเลยดูสิบางกว่าไฟแช็กถ้าดูข้างๆเนี่ยมันใกล้กันมากนะแต่พอวัดแล้วน่ะผมว่ามันบางกว่าไฟแช็กบางกว่านิดนึงนิดนึงมากๆเลยก็เวอร์แล้วที่บอกว่าหัวชาร์จอันเท่านี้ถ้าไฟแช็กเนี่ยดูสิอ่ะถือให้ดู
้ จริงบางจริงสมัยเนี้ยเขาชอบกระเป๋าเล็กๆแล้วบางทีอะค่ะมันใส่โทรศัพท์ไม่พอเลยแล้วอันเนี้ยพกในกระเป๋าได้สบายเลยเพราะว่ามันบางอืม
บางจริง Charger ที่สี่เหลี่ยมเนี่ยมันก็เล็กแต่มันเป็น shape ที่บางครั้งมันไม่แบนไง
อ่า ใช่ใช่ใช่บางครั้งมันนูนขนาดนี้
มันไม่แบนมันไม่ slim ใส่กระเป๋ากางเกงแล้วรัดมันก็จะเป็นแบบนูนๆ
มันเออนูน
ก็ถือบอกไอ้ตัวเนี้ยถือแบบตอบโจทย์มากสี่สิบห้าวัตต์นี่ฮะสี่สิบห้าวัตต์ถ้าเป็นพกพาเนี่ยผมว่าตัวเนี้ยเหมาะกับเฟียสุดนะจ๊ะนี่อะแต่ตัวเนี้ยเหมาะกับพี่คือหกสิบห้าวัตต์ตัวเนี้ยใหญ่กว่านิดนึงแต่มันหกสิบห้าวัตต์ซึ่งทำงานไงนะหกสิบห้าวัตต์เนี่ยคือถ้าชาร์จตัวเดียวอ่ะชาร์จในตัวสีแดงๆเนี่ยนะฮะถ้าชาร์จรูนี้นะครับออกหกสิบห้าวัตต์เต็มๆเลยถ้าชาร์จพร้อมกันเนี่ยมันก็จะแบ่งกันใช้สี่สิบห้าวัตต์กับสิบแปดวัตต์นะฮะแชร์กันได้อันนี้คือมีประโยชน์มากที่รอบโลกจริงกับตัวนี้นะครับพกพาได้ทุกที่เดี๋ยวผมจะลองใช้หกสิบห้าวัตต์นะครับชาร์จ macbook pro เอ็ม วัน Max นะฮะดูว่าหนึ่งชั่วโมงเนี่ยมันได้เท่าไหร่ตามที่เขาเคลมหรือเปล่านี่นะครับชาร์จจริงนะฮะมาปื๊ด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  นี่นะตอนนี้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับบ่ายโมงห้านาทีกดติดยังเพิ่งชาร์จเข้าไปเลยแบตหมดสองนาทีเนี่ยมันได้ สามเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ ดูสินี่นะครับรอไว้ชั่วโมงกว่าแล้วนะกี่เปอร์เซ็นต์ดูกันมาเปิดดูกี่ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะถือว่าเจ็ดสิบนาที เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ความบางเนี่ยนะครับไหนๆเราเน้นตัวนี้นะตัวเนี้ย หนึ่งจุดสี่สาม เซนนะฮะตัวบนนี่นะครับ หนึ่งจุดศูนย์หก
พี่มังคะแล้วอย่างเงี้ยค่ะมันใช้ชาร์จพวกโทรศัพท์แล้วอะใช้ชาร์จของใหญ่ๆได้ไหมคะพวกโน้ตบุ๊กอ่า
ของใหญ่ๆ ชาร์จพี่ก่อนแป๊บหนึ่ง
เอ้ยเอ้ย
macbook พี่ตรงนี้จ้า macbook อ่า
อ่ะอ่าแม็ก
ของใหญ่ๆ macbook ของพี่ตัวท็อปเลยนะฮะ
อ่าของใหญ่ๆ
เอ็ม วัน Max นี่นะชาร์จได้ครับมันไม่ได้ชาร์จเร็วตัวนี้มันคือชาร์จได้ชาร์จเข้าแต่นานกว่าหน่อยตัวนี้ก็สี่สิบห้าวัตต์
อ่า ได้อืม
Max นะฮะตัวนี้ก็หกสิบห้าวัตต์แต่ไอ้สองตัวเนี้ยอันนี้แบบมีเปิดอย่างนี้ได้ครับตัวนี้สามสิบวัตต์ยี่สิบวัตต์พับไม่ได้ไอตัวนี้เหมือน Apple มาก่อนซึ่ง Apple เนี่ยห้าวัตต์นะตัวนี้คือยี่สิบวัตต์เหมือน Apple เลยแต่เป็น ยู เอส บี ซี นะครับตัวนี้คือสามร้อยเก้าสิบเก้านะครับที่แบบเหมือน Apple เนี่ยยี่สิบวัตต์นะตัวนี้สามสิบวัตต์ขาพับได้ราคา สี่เก้าเก้า นะครับไอตัวที่ผมชอบมากเล็กมากๆเล็กที่สุดคือ สี่สิบห้า วัตต์ตัวนี้นะครับนี่ เจ็ดเก้าเก้า นะฮะตัวนี้นะครับตัวใหญ่สุดเนี่ยอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทก็ทุกอย่างก็ต่ำกว่าพันหมดนะ
แล้วตัวบางเนี่ยค่ะมันต่างกับตัวอื่นยังไงคะ
ตัวนี้มันพิเศษไงรู้ไหมครับที่เอามาให้ดูกันนอกจากบางแล้วนะพกพาสะดวกนะแผงวงจรมันใช้เทคโนโลยี ที โอ บี นะครับในการจัดเรียงแผงวงจรมันก็คือทำให้มันเล็กบางนะฮะแต่สำคัญบางไม่พอเล็กไม่พอต้องไม่ร้อนหรือถ้าร้อนก็อุ่นๆไม่ได้ร้อนจี
อ๋อ อ่าไม่ร้อนจี
นี่คือที่สำคัญนะฮะเจ้าตัวนี้นะครับและที่สำคัญนะคือสองตัวเนี้ยที่กล่องอ่ะมันจะเขียนเลยว่า GaN สามเนี่ยมีโลโก้ GaN สามเลยมันเป็น GaN เทคโนโลยีนะที่มันทำให้มันไม่ร้อนแล้วก็ยังมีเทคโนโลยีป้องกันความปลอดภัยถึงแปดชั้นตัวนี้เก้าร้อยเก้าสิบเก้า
อืม
เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ผมไม่ใช่ร้านขายของนะไม่ใช่ร้านขายของอันนี้คือเรามารีวิวของนะฮะน่าใช้ก็มีลิงก์ให้ไปซื้อต่อนะนี่ไม่ใช่ว่ามาซื้อร้านพี่มังนี่ไม่ใช่ร้านพี่นะไม่ซื้อก็ได้
พี่มังคะขอซื้อหน่อยอะไรเงี้ยไม่ได้ <laughs>
<laughs> มีคนมาถามด้วยว่าแบบบริการหลังการขายไงบ้างครับไม่ได้ขายไม่ได้ขายอันนี้คือมารีวิวให้ดูว่าน่าใช้น่าสนใจนะครับใครที่ชอบตัวเล็กอย่างนี้นะครับทั้งยี่สิบวัตต์และสามสิบวัตต์มี GaN ทั้งคู่นะครับแต่สองตัวนี้มันเจ๋งที่ว่ามันมี Master Chip ครับที่ควบคุมภาพรวมทั้งหมดของหัวชาร์จเลยแล้วเขาบอกยังมี Rectifier Chip นะครับควบคุมเสถียรนะป้องกันพวกแบตเตอรี่ของ device ที่เราชาร์จเนี่ยแล้วก็มี Protocol Chip ด้วยควบคุมเรื่องเทคโนโลยีการชาร์จนะครับต้องเข้าใจก่อนว่าหัวชาร์จที่ไม่มีเทคโนโลยีเลยเนี่ยเสี่ยงมากเสี่ยงที่จะแบบบางทีไฟเกินไม่ตัดไฟให้มันมีความร้อนมันมีไม่ความเสถียรเยอะแยะเพราะฉะนั้นเนี่ยหัวชาร์จลงทุนได้นะครับอย่าซื้อตัวที่ถูกที่สุด ปิดตาปิดตาปิดอีกปิดอีกเปิด ปิดเปิดปิด
เอ๊ะเล่นอะไรกันเนี่ย
<laughs> นี่นะครับรีวิวสายนะครับต้องเฟซปิดตานี่นะฮะอันนี้ฮะสายสองอันนี่นะครับถ้าเป็น ยู เอส บี ซี สองตัวอันนี้นะสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทเลยตัวนี้ iPhone นะ Lightning ก็สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับนะ Cuktech เหมือนกันมีโลโก้สายชาร์จสองตัวนี้นะครับไม่อยากจะพูดถึงเยอะนะทำไมต้องพูดเพราะว่าหน้าตามันเหมือนเหมือนกันไงแต่ถ้าเกิดมันไม่รองรับ
ค่ะ
fast charging มันจะช้ามากผมมีสายเป็นร้อยๆอันเลยนะคือหยิบมาผิดอันไอ้ชาร์จ product เดียวกันไม่ได้เลยอย่างเงี้ยเราจะใช้หัวชาร์จหกสิบห้าวัตต์สามสิบวัตต์พวกเนี้ยต้องใช้สายที่มันรองรับด้วยอย่างเช่นตัวเนี้ยฮะมันสามารถชาร์จ สาม เอ ได้เลยนะมันรองรับมาตรฐาน เอ็ม เอส ไอ นะฮะก็คือ Apple <laughs> ลงได้แล้วลงแล้วมันก็คือมาตรฐาน เอ็ม เอส ไอ นะครับ Apple การันตีนะรับรองคุณภาพมาพวกนี้มันเป็นสายที่แบบรองรับหัวชาร์จที่ยี่สิบวัตต์ขึ้นไปใช้อะแดปเตอร์ที่มันปล่อยไฟได้แรงและสายมันไม่สอดคล้องเนี่ยมันจะจบเห่เลยนึกไม่ออกซื้อสายอะไรก็ซื้อ Cuktech ไปทั้งเซ็ตก็โอเคนะเคยไหมสมมติเราไปซื้ออะไรที่แบบกิ๊กก๊อกกิ๊กก๊อกมาแล้วมันมีสาย ยู เอส บี ชาร์จแถมมาด้วยเนี่ย
อ่าเคยค่ะ
ไอ้พวกนั้นมาชาร์จกับอะแดปเตอร์พวกนี้นะอาจจะมีปัญหาได้นะครับแล้วก็ไฟไม่ไปเต็มร้อยแน่นอนเพราะฉะนั้นสายสำคัญมากเห็นเล็กๆเงี้ยมันมีเทคโนโลยีอยู่อย่าง ยู เอส บี-C ตัวนี้นะครับสามารถรับกำลังไฟได้ร้อยวัตต์เลยนะชาร์จ macbook ได้ถึงบอกว่าตรงเนี้ยชาร์จ macbook เลยจิ้มแค่นี้ปุ๊บได้เลยหยิบหัวชาร์จเลยค่ะนี่เดี๋ยวพี่หยิบให้นี่จ้ะ ปุ๊บเอาไปเลยอ่ะโปรโมชั่นนะครับเปิดตัวหัวชาร์จสามารถกดลิงก์ข้างล่างนะแปะไว้ให้แล้วครับถ้าผมเลือกนะไอตัวบางเนี่ยน่าเล่น
กดไลค์กดแชร์แล้ว อย่าลืมสับไข่ด้วยนะ สับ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 หรือยังคะ สับเร็วสับเร็วสับเร็ว ชอบจิ้มแล้วก็ชอบถูกจิ้มด้วยโอ๊ย
เฮ้ยโอ้ยถ้าอยากจะจิ้มและปลอดภัยที่สุดก็ต้อง Cuktech นี่แหละครับเอ้ย